โดดเลยครับนะตัวแรก เรามาเสียนเทคเลงครับนะนะ โอ้โห เทคเลงมันชุม โอ้โหพาวิ่งครับนะนะโอ้โห ไม่มาด้วยนะนะ น่าจะเรียบร้อยครับตัวนี้นี่ครับ มาก่อนนะครับตัวแรก มาแล้วครับตัวแรกตัวแรกตัวแรก ไว้ก่อนครับนะนะตัวแรก หืมสวยงามครับนะนะ
<laughs> เริ่มป่ามานี่
เต็มนะครับตัวแรกตัวแรก โอ้โห สามสิบกิโลครับตัวนี้นี่ฮะนะนะโอ้โหเลย ยอดเลย ฉันมาทำอะไรที่นี่ ตอนนี้อยู่หน้าเกาะหมุยแล้วครับ หน้าเกาะราบ ยอดเลยครับนะนะ มาก
รู้ป่ะ
ลุด
จัดอย่างนู้นนี้
เฮ้ย
อย่างนู้น
เฮ้ย จัดอีกแล้วครับลุงพักครับ โอ้โหโอ้โห พักขึ้นแล้วครับตอนนี้ ครับลุงนะลุงพักครับ ยอดครับลุงพักครับ ไปเลยครับ
โสมนะครับ
ไปนะครับ
เสียด
เสียดนะครับเสียดมาแล้วนะครับไม่ได้เสียดครับ
โอ้สาย
ไปครับเสียดโซ่ครับ แค่หอย อืมครับเลยเลย ต้นตาลครับอืม ไปได้ครับ ผ่านไหมครับนะ ตัวแรกนะครับนี้ครับ
ไม่เอาแรง
อุ้ย เอ้ยโอ้โหยกล้อมาเลยครับนะ นี่นะครับจะตบลูกเด็กครับวันนี้ เฮ้จับลูกเด็กตามเคย นี่นะครับตีไปเลยนะครับเหล็กก็กรอเบาๆนะครับยกกันให้สูงๆนะครับเพราะน้ำมันตื้นมากนะครับ นี่นะครับ ถึงผ่านนะครับ บับทันทีเห็นไหมครับท่านผู้ชมบับทันทีเห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่ครับ นะครับนี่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 ครับนานะโอ้โห สามตัวที่สามล้านแล้ววันนี้ ยอดจริงๆเลยครับนานะ อ๋อครับ ตีไม้ต่อไปครับนานะ เจ๊กเบาๆครับเจ๊กเบาๆเจ๊กเบาๆขึ้นสูงๆขึ้นสูงๆได้ตัวไหมครับไม้นี้ ตัวละไม้ตัวละไม้ ไม้นี้น่าจะรอดครับ ไปรอดนี่ไม้นี้รอดไปอีกไม้ครับ อืมหลุดครับนะนะ มีไหมครับไม้นี้มีไหมครับ ไม่เกินสามไม้ครับนะนะ โดนเห็นไหมครับมากินตรงนี้เลยครับโอ้ยหลุดโอ้โห โอ้โห ต่อครับต่อต่อ ต่อครับนะนะต่อครับนะนะ โดนไหมโดนไหมไม้นี้โดนไหมครับกรอช้าๆตีกรอตีกรอ ไม้นี้รอดนะครับเติมอีกไม้นะครับนะ โดนโดนแล้วโดนแล้วโอ้ยใหญ่โอ้ยโอ้ย ไปซะแล้วครับหลุดไปอีกแล้วครับหลุดจริงๆครับ โอ้ย ย้ำเข้าไปครับไม่ซ้ำไม่ตาย ยังไงยังไง ยังไง โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับตัวนี้มันไม่ได้ลงครับ ไม่ซ้ำไม่ตายโอ้ยจ้า มาอีกแล้วครับตนานี่ครับโอ้ย ตัวเล็กทั้งเพครับ ตีเข้าไปครับนานา ถูกไหมโอ้โหลงปั๊บกินโอ้ยโอ้โหหลุด ลงปั๊บกินปุ๊บลงกินลงกิน วัดไม่ทันครับพาลงไปที่ปะการังครับ มันตื่นมาครับซ้ำอีกไหม ฝนก็มาแล้วครับนะนะ นี่ รอดไหมไม้นี้รอดไหมรอดไหม รอดไอ้โยรอดไหมรอดไหม รอดไหมรอดไหม เหลือตัวเดียวทั้งวันครับวันนี้ ไม้นี้รอดครับซ้ำอีกหนึ่ง ไม้ รอดอีกครับน่าจะรอดครับไม้นี้ น่าจะรอดน่าจะรอด ซ้ำอีกหนึ่ง ซ้ำอีกหนึ่งรอดไหมรอดไหมโดนไหมโดนไหมโดนไหมรอดครับ โดนไหมโดนไหมอุ้ยยอม หลุดเยอะครับอันนี้ วับ ตีไปแล้วก็กอกลับ ฝั่งนู้นได้ตัวใหญ่ครับ แม่ รอดได้ไง รอดได้ไง ดูครับฝั่งนู้นติดอีกจริงๆครับ สองไม้ไม่ติดมันไปได้ไงครับ สองไม้ไม่ติดไปสามไม้ โดนไหมโดนแล้ว โดนแล้วโดนหินแล้ว เอ้ยยะ โดนนะครับมาโดนโอ้ยหลุด อะไรวะ หลุดจริงๆทำเองไหมครับ โอ้โหหนุ่มฝั่งนู้นสนุกครับเฮฮาปาร์ตี้ มันกินไม่เต็มเบ็ดอะตัวมันเล็ก ตบเด็กตัวมันเล็กๆ โอ้ยอืม อยู่ครับ อืม อะไรเนี่ยกัดสองทีไม่ได้ครับ ซ้ำอีกทีดีครับ กัดสองได้เลยทีนี้จะอยู่ไม่นี่ไงนี่ไงตัวโอ้โหโคตรเล็กกันนะ เออ ดูสิครับ ไล่ไปเรื่อยๆครับนะนะ โดนครับโดนโอ้โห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  โอ้ยมาครับนะนะนี่ครับนะนะจัดเกี่ยวหางมาเลย อืม ตีลงไปแล้วก็กรอ มีตัวยังไงก็โดนครับมีตัวยังไงก็โดนครับ ตบเด็กครับตบเด็ก รอดไปครับรอดไปอีก ไม่ใช่แล้วครับตรงนี้ครับ มาแบบนิ่มๆมาแบบนิ่มๆ โดนไหมโดนไหมโดนโดนไหมโดนไม่โดน โดนไม่โดน ไม่รอดได้ไง ซ้ำอีกไม้ครับท่านนะ โดนไม่โดนโดนไม่โดน โดนไม่โดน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  รอด เขียวนิดเดียวครับนะนะ นี่ต้องลงครับตอนนี้ต้องลง เซบลกัดโอ้ย ใหญ่ครับโอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่มากครับตอนนี้โอ้ โอ้ย ตายตายครับนะนะใหญ่ฝนมาแล้วครับนานาตอนนี้ดูครับมืดทึมตุ่มต่ำมาเลยเรือก็จอดรอนะครับตอนนี้ สามโมงกว่าแล้ว เราก็ทำแต้มกันไปเรื่อยๆครับ นี้ก็ยังเริ่มเงียบๆอยู่ครับ กลับไปเลย ไม้นี้น่าจะโดน ไม้นี้น่าจะต้องโดนครับนะนะ โดนไม่โดน โดนไม่โดน ไม่โดนครับนะนะไปไหนกันหมดเนี่ย นี่เข้าไปใช้ขวาง โดนไหมครับไม้นี้ ไม่โดนครับนี่หว่าโดนนี่หว่าโอ้ย สบายสบายครับมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเลยไปเร็วมาเร็ว โอ้ยนี่ครับมานะใหญ่จริงๆ จะเต็มดังแล้วนะนะ บับโอ้ยโดนมากินตรงนี้เลยครับนะนะโอ้โห เฮ้ยหอบหอบ โอ้ครับตอนนี้ก็ ฝนตกแล้วครับ ปิดฝนนะครับตอนนี้ โอ้นู่นเรือครับนู่นทีมงานต่อกันเต็มเลย ฝนตกหนักเลยครับนะนะ ครับฝนตกหนักมากครับตอนนี้ โอ้ หัวมืดมิดมืดมิด
พี่มาพิมพ์มานี่พี่มันไม่ขึ้นเองจ้ะ
รุนแรงครับตอนนี้ มองเกาะไม่เห็นแล้วครับตอนนี้ ตกหนักมากครับมองเฉียงเลย หานวลไม่ตัวจะได้เลย ไม่นวลอ่ะไม่นวลอ่ะ โอ้โห ใส่มันลังกึก ใส่ยังใส่แบบนี้ครับนานานี่ฮะ ไม้นี้ถ้าไม่กินให้เตะเลยครับ ไม่กินสิครับ ไม่กินจริงด้วยครับ โอ้ยโอ้ยจ้าอือ มากินหน่อยนะนี่ โอ้ย โอ้ย โอ้ สวยๆโอ้ย ครับถึงฝั่งอย่างปลอดภัยครับ